ถ้าเราไม่มีค่าสำหรับเขาแล้วเนี่ย เขาจะอยู่หรือว่าไม่ มันก็เท่านั้นน่ะ รุธคะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะประคับประคองชีวิตคู่ของเราให้มันยืนยาวต่อไปได้แล้วก็ เราหย่ากันเถอะค่ะ อย่าทรมานกันเลย
บอกผมหมอก่อนว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร
โอ๊ย มันเรื่องส่วนตัวของฉัน
วิทำไม
คุณอนิรุธคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณจะมีผู้หญิงสักกี่คน แล้วก็ผู้หญิงเหล่านั้นจะมาราวีฉันสักกี่ครั้งฉันก็ทนมาตลอดเวลาเพราะฉันเห็นแก่หน้าตาในสังคมเห็นแก่ลูกเห็นแก่ชื่อเสียงของตระกูลที่จะต้องตกเป็นขี้ผากของคนอื่นเขา และท้ายที่สุดก็คือ ฉันกลัวคำว่าแม่ม่าย แต่ตอนนี้ ความกลัวเหล่านั้นมันหายไปหมดแล้วล่ะ มันหายไปเพราะความทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวดที่คุณยัดเยียดให้ฉันมาตลอดเวลา มันมากเกินไปรุธ คุณทำบาปกับฉันมากเหลือเกินนะ แต่ถ้าคุณยังพอมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีความเป็นมนุษย์เหลืออยู่บ้างแล้วก็ คุณอย่ากับฉันเถอะฉันขอร้อง
ผมไม่รู้จริงเลยผมทำร้ายคุณขนาดนั้นนะพี่ ไม่รู้ตัวเลยไม่รู้จริงเลย ผมขอโทษผมขอโทษ ให้ผมทำอะไรก็ยอม
มันสายกันไปแล้วรุธ แก้วใบเนี้ยมัน ไม่ใช่แค่แก้วร้าวนะ แต่มันเป็นแก้วที่แตกละเอียดยับเยินไม่มีชิ้นดีมันนานเกินไป